วัสดีครับสมาชิกมาพบกับผมพี่เบิ้มวัวชนสมาชิกนะเรามาเล่กูหนึ่งกิโลจนในวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ที่รามจนโกตามิลัมปัตตลุงสมาชิกนะ โกเอกพิเทศรุดปบกันระว่างร่ามใจกับเหยียบเซียนสมาชิกนะอ้วกูนี่ก็เป็นหัวดาวลุงความรถตีนาเล่มากๆสมาชิกนะสมาชิกตันใดที่จะก้าวกลุ่มเล่นวัวชนดูใต้ตรถกิตลอดจีบสมาชิกสามารถกดลิงก์รวมกลุ่มที่หน้าปลูกควายได้เลยสมาชิกนะเรามากวางประวัติกองวัวกูนี่แบบย่อๆกันได้เลยสมาชิกนะกูโดดสามใจนายตนบ้านเหล่าเมืองสมาชิกนะตัวนี้ก็จนมาจ้องกลามกลางนะลารุดนี้จะมือที่น้ำจนกูตามีลำปัตตลุงนะกูจนไม่โตง่ายนะวันนั้นวันตะมือนะ ตัวนี้ก็จนประเภทเดินโตเดินจุกสมาชิกนะเดินอัดตึงเหนือตึงตัวหมัดโตปากกลางแก้งแรงแก้งแกรงตัวนี้นะจนประเภทปอดใหญ่ใจมากสมาชิกนะส่วนเรามาปอโกจนนะตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาสมาชิกนะจนแบบโกดุกดางแซมเลี่ยมเป็ดนะลงใจหรือว่าเย็บเสี้ยนนะ ตัวนี้ก็จนมาตามกลางสมาชิกนะลาทุดนี้จะนาที่น้ำจนโกบานพรมวังปัตตลุงสมาชิกนะตัวนี้ก็จนประเภทเลื่อยเลื่อยเลี่ยมดีนะป่าวัวป่าตัวดีมีประโยชน์เหนียวนึบกลบเกลืองสำหรับตัวนี้สมาชิกนะวัวกูนี่ก็เป็นกูที่น่าเล่มากๆสมาชิกนะเรามาเป็นกำลังใจให้ทางโรคไว้วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้มีคำตอบแน่นอนที่น้ำจนกูตามีลำปัตตลุงสมาชิกนะสมาชิกท่านใดที่จะเข้ากลุ่มเล่นวัวชนดูใต้ตัวรถคุยตลอดจีบสมาชิกสามารถกดลิงก์รวมกลุ่มที่หน้าปลูกควายได้เลยสมาชิกนะหากข้อมูลของผมผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ด้วยขอบคุณครับผม